สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปุยที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปุยก็มีรถสวยๆมาแนะนำค่ะ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของมาเลยค่ะ ที่ทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือที่นี่เลยค่ะ แล้ววันนี้ปุยก็จะมารีวิวและบอกรายละเอียดของรถกระบะ ISUZU D-MAX Cab ตัวนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าค่ะ โลโก้นะคะเป็นโลโก้แดงค่ะ แล้วยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้แต่งหล่อด้วยแม็กซิ่งด้วยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะแม็กสวยมากแม็กใหม่ยางใหม่สวยมากเลยค่ะ ไฟข้างนะไฟเลี้ยวข้างนะคะ จะอยู่ข้างประตูตัวรถนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนโลโก้นะคะ ก็อยู่ครบทุกตัวอักษรเลยค่ะ ไม่มีหล่นหายค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจกำลังออกรถสามารถทักใต้ล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือจะโทร ศูนย์ เก้า สอง หก ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า แปด ได้นะคะ รถคันนี้ไม่ว่าจะอาชีพอะไรสามารถออกได้ทุกอาชีพค้าขาย หรือมนุษย์เงินเดือนพ่อค้าแม่ค้าทำไร่ทำนาก็สามารถออกได้นะคะ แล้วออกรถกับเต็นท์ทรงพลวันนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีและพรบค่ะ แล้วนี่ก็คือด้านหลังนะคะ นี่ค่ะไฟเลี้ยวด้านหลังนะคะ ก็ไม่ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวเลยค่ะ สวยสภาพงามมากเลยค่ะ เหมือนรถไม่ได้ใช้เลยค่ะ แล้วคันนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมาพร้อมกับท่อซิ่งด้วยค่ะโอ้โห <laughs> มาเลยเมื่อเราเห็นด้านนอกกันสวยขนาดนี้แล้วเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าด้านในจะสวยขนาดไหนค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัวสเปคแคปนะคะ เปิดได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูสภาพด้านในก่อนเลยค่ะ ว่าสวยขนาดไหนค่ะ รถกระบะ ISUZU ALLNEW CAB ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ สภาพสวยมากเลยค่ะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะลองขึ้นให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ ไม้ใกล้เลยเฟิร์สเอามันใกล้เลย เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้า เป็นกระจกออโต้ไฟฟ้าเลยค่ะ แล้วไมล์นะคะก็จะเป็นไมล์ดิจิตอลค่ะ คอนโซลข้างหน้านะคะ จะเป็นสีดำหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีน แล้วก็ระบบแอร์ manual นะคะ พร้อมกับเกียร์ค่ะ ตัวตัวนี้มี หก เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเบาะคันนี้นะคะ ก็เป็นเบาะผ้าค่ะ สีดำดูแลง่ายสะอาดมากเลยค่ะ บอกแล้วรถคันนี้นั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วรถคันนี้นะคะ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน หน่อยๆเองค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ อยากจะบอกนะคะว่ารถคันรถ ISUZU D-MAX All New ตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ราคาไม่แพงเลยค่ะ เราไปดูราคากันเลยดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะคะ รถกระบะ Isuzu คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถนี่แหละค่ะ สอบถามหรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า แปด เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย